สวัสดีครับ ก็ พอดี ไปเห็นอยู่โพสต์หนึ่งนะครับ บอกว่า เบื่อใครจะเริ่มทอถุงมือนี่คิดดีๆอะไรเงี้ย เขาแบบเบื่อปัญหาเดิมๆปัญหาช่างบ้าง ซ่อมช่างซ่อมบ้าง เครื่องบ้างอะไรอย่างงี้ คือผมอยากจะอธิบายแบบนี้ครับ สำหรับลูกค้าชีนะนะครับ คือผมไม่รู้ว่าท่านนี้เขาเป็นใคร แต่คือสำหรับลูกค้าชีนะเนี่ย อันดับแรกเลย ถ้าใครที่เคยโทรเข้ามาหาผมเนี่ย แล้วจะเริ่มต้นเนี่ย ด้วยเครื่องมือสอง รุ่นเก่า ผมบอกเสมอว่า อย่า ไม่ให้เริ่ม ผมไม่ให้เริ่มแบบนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าของชีนะเนี่ย เราเน้นเรื่องระยะยาวนะครับ long term แล้วก็ คือเราก็จะเห็นนะครับ อย่างในคอมเมนต์อะไรเงี้ย ผมก็จะเห็น ก็คือไม่ใช่ลูกค้าของชีนะอะไรเงี้ย จะมีลูกค้าผมบางคนอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็จะแบบหน้างานก็จะมีเครื่องคนอื่นปนอยู่อะไรเงี้ย คือในการทำธุรกิจทุกอย่างอะ ผมบอกมันไม่ได้สบาย มันไม่ได้แบบหลับตาทำดีดนิ้วปุ๊บปั้งออกมาแบบโอ้สำเร็จเลยไม่มี กว่าผมจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย เราเจอปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมด นี่ถือว่ายังโชคดีนะครับ ว่าลูกค้าบางคนเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกเรื่องวัตถุดิบเรื่องอะไรเงี้ย มันสมัยก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ อย่างตัวกำไรอย่างเงี้ย ในการทำธุรกิจเนี่ย มันก็จะมีราคาที่มันเป็นราคาที่แท้จริงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย มันเป็นโลกที่ ผู้ผลิตเจอกับผู้ซื้อโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครไม่ได้เป็นผู้ผลิตหรือใครเป็นเทรดเดอร์เนี่ย ก็ต้องเจอสงครามราคาอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่เป็นผู้ผลิตเนี่ย ก็ถือว่ายังโชคดีตรงที่ว่าได้ถือต้นทุนแรกนะครับ ได้ลงสนามด้วยต้นทุนแรกนะครับ ก็แค่อยากจะบอกว่า อยากจะเริ่มธุรกิจแต่คิดดีๆถูกต้องแล้ว การเริ่มเนี่ยต้องหาพันธมิตรหรือหาบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างบริษัทเราเนี่ย เราเน้นเรื่องการฝึกอบรมเป็นหลัก ลูกค้าทุกคนของเราเนี่ยจะมีความรู้หมด ดูแลเครื่องจักรได้ด้วยตัวเอง ผมจะบอกลูกค้าเสมอว่า เฮ้ย ถ้าคุณเริ่มมาด้วยการที่คุณจะมาจ้างคนเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าผิด จ้างคนไม่ได้ ต้องทำเองนะครับ ลูกค้าผมทุกคนรู้หมด รู้หมดทุกคน ผมกล้าพูด เพราะผมพูดเหมือนกันทุกครั้งนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะมีลูกค้าบางคนเนี่ย นี่ผมถือว่าผมปล่อยเยอะนะ ชีนะนะครับ ปัจจุบันเราก็จะมีเชนเรื่องเกี่ยวกับการรับถุงมือกลับมา ลูกค้าบางคนนี่ไม่ได้มีเครื่องเรา มีเครื่องเราบางส่วน มีเครื่องคนอื่นปนอยู่ นี่ผมจะเริ่ม ให้ทางฝ่าย survey เนี่ยเข้าไปตรวจสอบหน้างานนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนบ้านไหนที่แบบมีเครื่องจักรที่อื่นปนอยู่เนี่ย เราต้องขออนุญาตที่จะ เลิกพัน เขาเรียกว่าเลิกพันธมิตรต่อกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าพูดตรงๆก็คือไอ้เครื่องจักรรุ่นปัจจุบันเนี่ย high speed เนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า แรกๆใหม่ๆ มันยังไม่เจอปัญหาหรอก แต่รับรองเลย ระยะยาวเจอคุณเจอปัญหาแน่ๆ แล้วคุณก็จะตามหาตัวคนซ่อมหรือคนที่นำเข้าไม่เจอนะครับ เพราะเขาขายเอากำไรไปแล้ว นะฮะ ทีนี้ก็ต้องมานั่ง survey ดูกันนะครับ เราก็ต้องจัดการระบบของเราด้วย เพราะว่าเราก็ต้องควบคุมปริมาณของถุงมือที่กลับเข้ามานะครับ รวมไปถึงตลาดปัจจุบัน เครื่องรุ่นเก่าไม่ต้องพูดถึงนะครับ bye bye แต่ถ้าสำหรับคนที่เขาทำมานานๆ แล้วเขาบริหารจัดการจนอยู่คงที่เนี่ย เขาก็ชิวๆของเขาครับ ที่สำคัญคือคืนทุนไปแล้วด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ จะทำถูกต้องแล้วครับ ต้องคิดให้ดี และต้องมั่นใจพอที่จะแบบ เอ้ยทำเองนะแบบจนต้องเหนื่อยนะ ต้องแลกเหงื่อนะ ผมจะบอกเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสาระสำคัญที่สุดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าหลงไปกับการซื้อของอะไรที่มันถูกๆ ง่ายๆอะไรเงี้ย ซื้อถูกๆ มันก็ ก็ตามราคาครับ ผมพูดตรงๆนะครับ อย่าไปถามหาความรับผิดชอบเลย แล้วบางทีความเบื่อหน่ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับ ยังไงวันนี้สวัสดีครับ